สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ให้กับพี่น้องชาวราศีธนูนะคะ สุดท้ายทุกครั้งเลย <laughs> สำหรับพี่น้องชาวราศีธนูนั้นทักพ่อหมอมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะคะ <laughs> เมื่อไหร่จะลงนี่หลังเพื่อนนะคะ พี่น้องคะแต่ยังวางแผนจัดการเรื่องต่างๆอยู่นั้นทันอยู่นะคะ พี่น้องคะนะถึงแม้ว่าหลังเพื่อนก็ตามเนาะพี่น้องชาวราศีธนูนะคิดการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยป้าหมอนะคะ คิดว่าพี่น้องลุยๆทำได้เลยนะคะ พี่น้องคะนะราศีธนูไม่ได้แย่กว่าราศีอื่นๆนะคะ พี่น้องคะนะรู้สึกว่าจะกลางๆถึงขั้นดีเลยทีเดียวเนาะเริ่มตั้งแต่ตุลามาแล้วนะ ในความรู้สึกของป้าหมอเองนะคะเนื่องจากว่าเราอยู่กับดวงชะตาของประจำราศีแล้วก็ประจำวันมาทุกๆวันได้คุยกันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีธนูไม่ต้องกังวลค่ะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางแผนเนาะแล้วก็ต้องดูโดยเอาไพ่ยิปซีนั้นเป็นตัวชี้นะคะ พี่น้องค่ะนะเอาไปปรับใช้มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องชาวราศีธนูท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ เอาละขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีธนูนะคะจำนวน10ใบนะคะ พี่น้องค่ะน่าตอบโจทย์เช่นเดิมเนาะมาดูกันนะคะ8แล้วนะคะ9แล้วก็10นะ เอาละค่ะพี่น้องชาวราศีธนูมาทำนายกันนะคะไพ่ตัวตนใบแรกเลยขึ้นเลยโชว์เรื่องเงินละค่ะพี่น้องค่ะนะ4เหรียญ4เหรียญก็คือพี่น้องชาวราศีธนูนี่ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าจะหวงแหนในเรื่องของการเงินเนาะ ค่อนข้างจะฝืดเงินนะในไพ่นี้นะ แล้วก็รู้จักที่จะจับจ่ายใช้สอยนะคะ หวงแหนแบ่งเงินออกเป็น4ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูแล้วก็กลัวในเรื่องของการที่ว่าได้เงินมาแล้วเนี่ยเงินจะหายไปนะคะระมัดระวังดีเยี่ยมเลยสำหรับไพ่4เหรียญพี่น้องชาวราศีธนูมันก็ควรจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องนะค่ะไม่งั้นแล้วเราจะปวดหัวนะกับเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถ้าเราได้วางแผนจัดการอย่างนี้นะก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะพี่น้องชาวราศีธนูนะใบที่2แวดล้อมว่าไงนะขณะนี้นะคะ แวดล้อมนะพี่น้องชาวราศีธนูยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าบริวารยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีธนูเป็นอย่างดีนะคะถ้าขึ้นเอ็มเพรสเนี่ยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์นะของกินของใช้ ในลักษณะแบบนี้แต่ว่าในเรื่องของการเงินนั้นพี่น้องก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่ นะคะพี่น้องชาวธนูที่รัก <laughs> Empress แวดล้อมเนี่ยถ้าทำนายไปในเรื่องของบริวารเนาะพี่น้องชาวราศีธนูไม่มีศัตรูแล้วนะคะนะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรว่าอย่างนั้นนะคะโอเคโชคดี ส่วนในใบที่3ว่าไงคะในใบที่3นั้นเนี่ยณขณะนี้มีความรู้สึกว่าพี่น้องอ่ะจิตตกไปหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของว่าเรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินเรื่องของหนี้สินนะคะ หรือเรื่องของบริวารก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้องบอกว่าเรานั้นเนี่ย มันจะต้องรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นอยู่ณขณะนี้ภาระหนัก นะคะภาระที่เราถือเอาไว้เนี่ยรับเอาไว้คนเดียวอ่ะแล้วก็เราจะขอความช่วยเหลือใครนั้นเนี่ยดูว่ามันก็จะไม่มีตัว <laughs> ที่จะช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อย่าจิตตกนะคะพี่น้องคะณขณะนี้เรารับอะไรไว้ แทนผู้อื่นเราก็ต้องสะสางให้เสร็จถือว่าเป็นกรรมของเราก็แล้วกันนะคะพี่น้องนะเราก็จะได้สบายใจต้องคิดบวกๆเอาไว้นะคะสำหรับ5ดาบนะคะ ส่วนที่ผ่านมาเป็นแบบไหนคะส่วนที่ผ่านมานั้นเนี่ยพยายามที่จะหาเงิน หาเม็ดเงินเข้ามาประหยัดอดออมพี่น้องชาวราศีธนูพยายามที่จะหาเม็ดเงินหรือทำอะไรนั้นเนี่ยให้เป็นเงินเป็นกำไรเข้ามานะอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า หน้าเงินไปหน่อยก็ยังดีนะคะพี่น้องค่ะนะเนื่องจากว่าเราจะต้อง กินใช้หรือจะมีภาระเราก็จะต้องมุ่งหาเงินนะคะและทำอะไรนั้นเนี่ยพี่น้องชาวธนูนั้นเนี่ยหวังกำไรเป็นหลักนะนี่ก็คือที่ผ่านมานะคะและก็ทำงานลุยๆรับงานทุกงานรับโปรเจกต์งานนะไม่กลัวเหนื่อยนะคะสำหรับพี่น้องชาวธนูน่ารักมากมายนะคะที่ผ่านมานั้นตั้งดีละถ้าเป็นแบบนี้นะหนึ่งทำงานหวังเงินก็ได้เงินนะคะถ้ามีเม็ดเงินเข้ามานี่อย่างนี้ลุยๆเรื่องของการงานนะคะสำหรับพี่น้องนะและก็ในใบที่6ว่าไงในเดือนพฤศจิกายนเรื่องงานโดดเด่นมากกิจการโดดเด่นมากมายเลยนะคะพี่น้องชาวราศีธนูนะ8ไม้เท้าเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการงานดีมากมายเลยนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของการงานเนาะในเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่เป็นเจ้าของกิจการขยับขยายกิจการได้นะคะอย่างนี้ โอเคเลยนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ว่างงานอยู่แล้วก็หวังว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยจะได้งานแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับ8ไม้เท้าค่ะค่ะและใบที่7ว่าไงคะใบที่7นั้นเนี่ยบางท่านอาจจะต้อง ออกจากงานที่เดิมแล้วก็ไปทำงานที่ใหม่นะคะอันนี้ต้องทำใจนะคะแล้วก็ให้คิดบวกๆไว้เสมอว่าเรานั้นเนี่ย จะต้องได้ดีกว่าที่เก่าเอาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็บางท่านนั้นต้องออกจากที่เดิมแน่แล้วก็จากคนรักนะคะเพื่อที่จะไปหาความมั่นคงให้กับตัวเองไกลๆอย่างนี้โดยที่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวธนูไปได้เลยนะคะพี่น้องขาเพื่ออนาคตเนาะกับคนที่เรารักนะบางท่านก็อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกับ คนรัก และก็อาจจะผันหลังกันสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะแต่อาจจะไม่ก็เรียกว่าไม่จากกันเลยอาจจะต้องไปรักษาใจดูหรือดูตัวเองนะคะพิจารณาตัวเองนะอยู่กับตัวเองอย่างนี้ได้ด้วยนะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะส่วนในครอบครัวเป็นไงคะ ในครอบครัวก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรกับพี่น้องชาวราศีธนูนะคะแต่ว่าพี่น้องชาวราศีธนูนั้นเนี่ยยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือหรือดูแลบริวารในครอบครัวเป็นอย่างดีไม่ว่าลูกหลานคนรักนะคะหรือไม่ก็คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแน่อย่างนี้นะคะและในขณะเดียวกันก็ยังคงมี บริวารในครอบครัวทั้งหมดให้ความร่วมมือช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีธนูเป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของครอบครัวนั้นดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะและก็สิ่งที่คาดหวังเอาไว้สำเร็จไหมสิ่งที่คาดหวังเอาไว้เนี่ยคาดหวังในเรื่องของการเงินการงานค่ะงานที่ เราเล็งอยู่และยังไม่ได้ทำนะในเดือนพฤศจิกายนทำได้เลยนะคะพี่น้องขานะมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนกองอยู่ข้างหน้านะคะและเขาบอกว่าพี่น้องชาวราศีธนูนั้นการเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขาขึ้นแล้วค่ะนะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินกองอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะนี่รออยู่นะบางท่านก็อาจจะมีเงินตกเบิกเงินก้อนเข้ามานะคะที่รออยู่และมันยังไม่ได้ในเดือนพฤศจิกายนนั้นได้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ค่ะและไพ่สรุปเป็นไงคะนี่ไพ่สรุปณขณะนี้นะหรือ ตอนนี้นะคะพี่น้องชาวราศีธนูหลายท่านเนาะวางแผนว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะต้องหาเงินเข้ามาหารายได้พิเศษเข้ามาหา งานพิเศษเข้ามามีโครงการในหัวเยอะแยะมากมายและมันยังไม่ได้ทำ ก็ทำได้เลยนะคะพี่น้องคะแต่เขาบอกว่าเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยหยิบมาทำค่ะพี่น้องค่ะและมันก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะเนาะมันจะมีเม็ดเงินเข้ามานะเนี่ยก็เรียกว่าไพ่ที่มีความสอดคล้องกันค่ะพี่น้องชาวราศีธนู ค่ะเอาละพี่น้องชาวราศีธนูค่ะป้าหมอคิดว่าพี่น้องอ่ะในเดือนพฤศจิกายนอ่ะดีกว่าเดือนไหนๆเลยนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวลุยๆได้เลยใครที่จิตตกอยู่ณขณะนี้เลิกจิตตกได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะและก็วางแผนแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ ดวงเปิดแน่นอนค่ะพี่น้องในทุกเรื่องค่ะ ป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องชาวราศีธนูเฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ